พอเร่งมาปุ๊บเห็นไหมเริ่มหมุน อ่า ถ้า ถ้าไม่ได้ก็เอา stick ลงเลยนะ อืมผมว่าผมว่าพี่ไม่ได้ว่ะผมดูแล้วพี่ไม่น่าจะได้ สำหรับใครนะครับที่อยากได้แบตเตอรี่ Xtel นะครับ สองพันสองร้อย สามสิบ สี่ สามเซลล์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับก็ทักกันเข้ามานะครับก้อนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับใครสนใจสอบถามได้นะครับ แล้วตอนนี้ผมกดถ่ายแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ กล้อง Sony แซด วี สิบ นะครับแล้วก็ไม้ gimbal ดี เจ ไอ นะครับเป็น ดี เจ ไอ เขาเรียกว่า mini R อะไรนะ อาร์ เอส อาร์ เอส สาม mini นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็ โหลดแอปเข้ามาในมือถือนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมการถ่าย การหันกล้องอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สมมุติเราจะไม่ต้องไปไปกดที่ตัวไม้ gimbal เลยนะฮะ แล้วก็กดหยุด อ่า มันโหมดของอะไรวะอ๋อโอเคตอนนี้เราผมจะเปลี่ยนมาเป็น stick สี่พารามิเตอร์ สองเปลี่ยนเป็นสี่ เพราะว่าผมเล่น rudder อยู่ขวา aileron อยู่ซ้าย แต่ผมก็กลับมาหน้านี้ อันนี้ผมตัด hold ตัวนี้รอไว้ ให้อันอื่นคือไม่ต้องไปสนใจมันครับ ก็สับขึ้นไปให้หมด
ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวมันจะกันกันไม่ให้แบบว่ามันหมุนไง
ครับ
อ่าตอนนี้เราก็ อันนี้มันคือ ยางกัน
อย่าง
วันนี้นะครับผมก็มา บินส่งงานให้กับลูกค้าที่มารับถึงบ้านนะครับ อันนี้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ <laughs> เขาอยู่ตรงนู้นนะเขาหลบอยู่อ่ะ ตัวนี้โอนตังมาเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็ หลายรอบแล้ว เห็นไหมเวลา ไม่แรงจนเกินไปแบบบ้าพอดีพอดี วันนั้นบินมันก็ไม่แตกนะ พอ เดี๋ยวผมดูให้นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ภายในหนึ่งชั่วโมงติดต่อกลับมา
โอ้เป๊ะเลยเนี่ย
อืม
อันนี้รอบไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ารอบเยอะกว่านี้มันก็จะพี่ก็จะกลัวมัน
อ่าแน่นอนแค่นี้ก็กลัวแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะให้พี่ลองบิน จะลองไหม
สักหน่อยก็ดีครับ
อ่าสติ๊กคืนให้
ถ้าเกิดว่าไม่นั่นปุ๊บก็อยู่ อันนั้นเลยเหรอลูก
คือ กับ elevator จะอยู่ฝั่งเดียวกัน นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือหาง
ครับ หมุนหัวซ้ายขวา
หมุนอันนี้หมุนหัว
อันนี้
ตอน
ขึ้นลง
พี่ต้องระวังว่าตอน ต้องเร่งให้ตรงๆแต่ถ้าเราเร่งแล้วเราบิดหรือว่าบิดไปทางเนี้ยหางมันก็จะกดหางมันก็จะหมุนใช่ ลองดูไหม
ลองดูสักหน่อยครับ ถ้าพลาดก็ค่อยว่ากันเนาะ
เหมือนเหมือนจะ
เดี๋ยวผมขอ
อันนี้คือไม่เคยเล่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ขึ้นบน
พี่พี่ว่าพี่เอาเอาฮอไปไปวางไกลๆก่อนก็ได้ครับ แต่ว่านี่มันใกล้รถเดี๋ยวจะจะโดนรถ ตอนเรายกขึ้นอ่ะเราต้องอ่า คันเร่งอ่ะ throttle ก็ต้องค่อยๆยกขึ้นเรื่อยๆนะ อ่าถ้าเกิดว่าเรายกปืดขึ้นมาเลยเราเราอ่าเรากันไม่ได้มันจะ มันจะมันจะมันจะน่ากลัว ต้องถ้าเรายกขึ้นมาใช่ค่อยๆขึ้นถ้าเรายกขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเรา มันกดมันไม่ได้เราเราเลี้ยงไม่ได้เราก็เอา stick ลงให้ขาตะกี้แตะพื้นแล้วลง
สติ๊กลงเขื่อนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ stick ลงคือเอ้ไม่ใช่ลง
อันนี้เรา
stick ลงลงคืออันนี้
อันนี้คือเรา
อันนี้คือตัดโฮนเวลาที่เราสับไว้แล้วเราเร่งขึ้นมันจะไม่หมุน เออมันจะไม่หมุนเห็นไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าเอานี้ลงปุ๊บมันจะหมุนทันทีเลยถ้าเรา
ลองดูนะครับ
เคยเล่นฮอสี่ channel ไหมครับ
ยังไม่เคยเล่นเลยครับ
อือหือ
เล็กครับ
อันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่เคยบินเลยนะ
อันอันนี้มัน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 เราต้องแหกก่อนไหม
อ่ะไม่ต้องแหกมันมันไม่ได้เป็นจี
ครับ
พี เอส อ๋อเอาสับสับตัวนี้ไปให้สุดก่อน
ครับ
แล้วพอเร่งมาปุ๊บเห็นไหมเริ่มหมุน อ่า
อืม
ถ้า ถ้าไม่ได้ก็เอาสติ๊กลงเลยนะ หืมผมว่าผมว่าพี่ไม่ได้ว่ะผมดูแล้วพี่ไม่น่าจะได้ ใจไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอืม อ่ะไม่แน่อาจจะได้ก็ได้ อยู่ที่
ถ้าขึ้นขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ถ้าขึ้นขึ้นเลยแล้วเราก็เลี้ยงเลยเลี้ยง aileron ฝั่งขวามาฝั่งขวามือ aileron กับ elevator อยู่ตรงเนี้ย หางมันเริ่มไอ้ หางมันเริ่มปัดไปทางโน้นตอนเวลาขึ้นมันก็ต้องมีมีมีคุมนิดนึง อ่า
พอแค่นี้
ดูแล้วไม่น่าจะได้แล้วล่ะดูแล้ว
ไม่ขึ้น
อ่ะเดี๋ยว รบกวนถือให้หน่อย
ได้ครับ
<laughs>
เคยถือกล้องโรงเรียนอยู่ครับ
อ่าแต่ผม
ครับ
ผมจะอธิบายให้ดูว่า เดี๋ยวผมต้องกลับ stick กัน
มันนั่นมันเอียง
ใช่มันคือเวลามันขึ้นน่ะ คือมันจะประคองทุกอย่างแต่ ของเราเลย มันจะไม่ คือ เดี๋ยวนะเนี่ยผมเร่งปื๊ด ละ
แล้วแล้วทำไมอัน
ผมก็ดึงอยู่นะผมดึงอยู่นะเห็นไหมผมดึงอยู่นะ ผมผมเนี่ยอันนี้หางนี่หาง ขวาซ้าย หางเห็นไหมพอ เลยเนี่ยต้องคุมเลยถ้าเราไม่มีเบสิกก็คือ
มันไม่เหมือนซิมเลยเนาะ
ไม่เหมือนซิม ทุกอย่างมันต้องคุม ครับนิ้วเราจะต้องเดี๋ยวดูดูนิ้วผมนะ เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันจะต้อง ต้องคอยประคองตลอด
ครับครับครับ
aileron ผมก็ต้องคุมนิ้วโป้งข้างซ้ายผมผมก็ต้องคุมเหมือนกัน basic หันสี่ทิศก็ต้องมี หันหัวออกไป หันหัวไปทางซ้าย นะครับหันหัวไปทางขวาเราต้องการให้ได้เราต้องเราต้อง hop ท่านี้ให้ให้ได้ทั้งหมดสี่ท่าโดยที่โน้ตทั่ว nose in ก็ต้องได้ด้วย nose in ก็ต้องหันหัวเข้ามาหาตัวเราเนี่ยครับเอาให้ได้ แต่ท่าแรกที่เราควรจะทำได้ก็คือก็ต้องเป็นท่านี้เอาหางหันหาตัวก่อน ตรงนี้ไม่เป็นไรดินมันเป็นเป็นดินแบบว่าอ่าเบสฟันไปเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเป็นลานปูนอ่ะ อืมลานปูนนี่เบสเป็นรอยเลย
โหนี่ก็นิ่งนะเนี่ยที่จริง
นิ่งนิ่งอันนี้ต้องใช้ฝีมือผมว่าพี่ต้องติด จี พี เอส แล้วล่ะถ้าพี่
อืม
ถ้าพี่อย่างนั้น
ไม่ได้
เฮ้ยแบตหมดแล้ว ผมบินนานเกินไป เอาจนหมดเลย <laughs> ก็ ก็คือ อ่า ผลสรุปเลยนะครับก็คือลูกค้า ได้ผมก็เลยต้องบินให้ลูกค้าดูก่อนแล้วก็ ในคราวหน้าเป็น แต่ จี พี เอส ก็ต้องไปคิดดูอีกทีแล้วกันเนาะ เพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ตอนที่พี่กำลังยกหอขึ้นน่ะ พี่กันไม่ กันไม่ได้มันจะต้องมา เลเตอร์ก่อน เล่นซิ แล้วก็อ่าพอ เราเราเข้าไปยกของจริง เราถึง สิกพื้นฐาน เหมือนเราไม่เคยปั่นจักรยานอะ ถ้าเราอยู่ดีเราไปปั่นเลยมันมันมันก็จะ มันก็จะล้มเลย อ่าแต่ถ้าเราปั่นปั่นแล้วก็ ปั่นปั่นจนแบบว่าล้มแล้วล้มอีกก็ได้แล้วก็คือก็เริ่มได้ครับ ก็ เอางี้ดีไหม เอ่อโอเคก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกด subscribe กดติดตามนะครับวันนี้กับคอนเทนต์กับลูกค้านะครับที่มาเอาฮอไปแล้วก็มาลองทดสอบบินดูว่าจะบินได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็คือสรุปแล้วก็คือยังบินไม่ได้นะยังบินไม่ได้นะครับก็คือยังบินไม่ได้แต่ว่าฮอก็ไม่เสียหายก็ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ฮอไม่พังก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะโอเคเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดตอบไง
กดตรงปุ่มแดง